ก็สิมาเอาต่องวดละเดี๋ยวนี้
ต่องวดวะ ต่องวดวิ่ง 9 กับ 6 เท่านั้นแหละ ให้เด็กวิ่งซื่อๆ อย่ามาคุมให้จับให้เด้อ
เอ้า คือว่าจังซั่น
โอ้ย ลูกค้าข่อยมาเอาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ติ
เออ มาเอาตั้งแต่บาง เอ้ย เลขเจ้าตัวใด ว่าซั่น นี่แหละหนูเดี๋ยวก่อน เจอละ มันเข้ามาได้ไงวะ ไปซื้อของมานั่นสิเฮ็ดของขาย ของมันได้ขายดีโพด
บ่ เฮ็ดอะไรเนี่ย
เฮ็ดลูกชิ้น ไส้อั่ว ไส้กรอกอีสานนี่แหละ
สิมาเอาแล้ว สิมาเอาต่องวดตัวบาดนี่ ได้โยนว่าวิ่ง 5 กับ 4
หนูเน้น 5
ครับ
มื้อเลขออก 4 บ่ได้ ได้ 5 5 อยู่หลักร้อย หนูตั้ง 5 อยู่หลักร้อยหมด
แม่น
หัวน้องยาง เลขสามตัวหนูตั้ง 5 แล้วมันพอดี เขาจุดธูปเขาได้ 958 แล้วก็ได้ 985 มันตัวเดียวกัน เลย เออเพราะว่าไปเอา
ไผจุดธูป
5 เป็นหลักร้อย
ผู้ใดจุดธูป
มีกะ มีคนไปจุดธูป ธูปสองอันแล้วเป็นเลขอันเดียวกัน ก็เลย เออ ว่า เขาเลยว่า ซื้อให้แน่ เฮ็ดให้แน่ ก็เลย เออ เฮามัก 5 หลักร้อย เฮาก็เอา 5 หลักร้อยไว้เนาะ
ครับ
ได้เลขท้ายนั่นล่ะ ได้เลขท้ายสามตัวนั่นล่ะ
จักใบ
ออกแค่นั้นเฮา
จักใบ
โอ้ย มื้อนั้นก็สงกรานต์ก็ไปเลาะแผงลอตเตอรี่มีสามแผงวะ <laughs> แผงปิกนิก ธรรมดา ได้แต่อันก็ดีแล้วล่ะ ก็ไปออกเลขท้าย คนก็ เออ นักวิ่งก็วิ่ง ว่าเขาวิ่งกันเขาได้กัน วันนี้เขาเอาไปแล้วนี่ สงสัยเขาเอาไปปล่อยเมืองไทยพุ้นบ่อ้าย เขามาขอหนูแต่นั่นไง หมอเอื้อย ซั่นเลขเจ้าตัวใดงวดนี้ เลยให้ไปแล้ว ไปสวน สิลงสวน เพิ่งไปซื้อของมาตุนของ เพราะว่ามื้ออื่นฝนตก มื้ออื่นฝนตกก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอ้า ถ้าถามข่อย วิ่ง 9 กับ 6 กันแล้ว
วิ่ง 9 กับ 6
จ้า จับคู่กับ 96 69 เท่านั้นจ้ะเบิดจนมันว่า
เท่านี้ ก็มาเอาต่องวดแล้วบัดนี้ให้เอฟซีเพิ่นได้ติดตาม
เลขวิ่ง เลขวิ่งมันได้อยู่อ้าย แต่เลขจับคู่นี่มันบ่ค่อยถนัดนะ กับเจ้านี่นะ เลขวิ่งได้อยู่ เลขวิ่งเฮ็ดเป็นเลขวิ่งซะ แต่ว่างวดนี้ข่อยว่าข่อยสิเอา 9 ไว้หลักร้อยเด้
ครับ
งวดที่แล้วข่อยเอา 5 ไว้หลักร้อย งวดนี้ว่าสิเอาไว้หลักร้อย แต่สิมา แต่ว่าวิ่งน่ะมาอยู่ มันได้อยู่แล้ว แต่ว่าจับคู่นี่มันมีปัญหา เพราะมันยังใหม่อยู่เนาะ มันยังบ่ทันได้นั่น มันยังบ่ทันได้ มีแต่เฮ็ดคร่าวๆ นี่ซื่อๆ เพราะว่าอยู่พี้เขาเจ้าขอไง อยู่ญี่ปุ่นพี้
เขาเจ้ามาเอาแล้ว มันบ่ซุ่มเคยถืกนำ
จ้า เขาโทรมาเลย
ครับ
เขาบอกเอื้อยเฮ็ดแล้วบ่ ฉันเฮ็ดแล้ว เขาโทรมาเอา เขาถืกนำเนาะ เขาเจ้าวิ่งกัน
โอ้ เขาเจ้า
คนบ่เคยวิ่งเขาก็วิ่งกัน
เขาเจ้าเงินหลาย เขาเจ้าวิ่งเอาเนาะ
มันบ่ได้ขาดทุนเด้อ้าย วิ่งนะ
ครับ
เจ้ามือได้ขาดทุน ข้อยสิบอกให้
แม่น แม่น แม่น
อย่างเช่นหนูปล่อยไปสองตัวแล้ว เข้าทั้งสองตัว เจ้ามือขาดทุนนะคะ
ครับ
สมมุติงวดที่ผ่านมาพุ้นหนูวิ่ง 4 กับหยังอะ ที่มันออกทางเทิงอะ 4 กับ 8 หนูได้ทั้ง 4 ทั้ง 8 น่ะ ออกเทิงนะ ออกล่างแฮ่งสิได้หลาย
อ๋อ มันออก 481
เออ ใช่ แล้วทีนี้เจ้ามือได้ควักเงินเป็นแสนพุ้นเด้ จากที่ว่าวิ่งตัวละแสนนะ
ครับ ครับ
ตัวละแสนก็ 200,000 แล้วแม่นบ่ล่ะ แต่เฮาถูกเท่าใด ถูก 300,000 น่ะ หักอันนั้นออกไปแล้ว เฮาได้กำไรมา 100,000
ครับ
แม่นบ่ล่ะ เจ้ามือเด้ ปัญหากับเจ้ามือสิบ่ฮับเลขวิ่งข่อยแล้ว อีกอันเจ้าหนึ่งหั่นเขาบ่ฮับแล้ว
บ่ฮับเลขวิ่งแล้ว
บ่ เขาบ่ฮับ ถ้าว่าเลขหนูเขาบ่ฮับ
โอ้
ที่วิ่งนี่เขียนชื่อคนอื่นนะ ที่วิ่งนี่นะ เขียน โอ้ ตาย
แสดงว่าวิ่งนี่วิ่งเงินล้านเลยเนาะ จนเจ้ามือบ่รับเนาะ
เจ้ามือบ่รับ
ครับ
อันนี้เจ้ามือใหม่ เจ้ามือใหม่กะจังได๋
เจ้ามือใหม่ถูกนำเขาเจ้าจักงวดแล้ว
สามสี่งวดละ
สี่งวด สิฮอด 10 งวดบ่ เขาเจ้าสิเซา
ย่านเขาเจ้าถอยอยู่เดี๋ยวนี้ แต่คนที่วิ่งก็บอกพี่ พี่อย่าเขียนชื่อพี่เด้อ
ครับ
เอาชื่อคนอื่น <laughs> แล้วเขาเบิ่งลายมืออีกต่างหากว่านะ
ครับ <laughs>
ต้องเปลี่ยนลายมือแต่ละคนนี่ โอ้ย ตายตาย ยอม
แสดงว่ามันอกมั่นใจแล้ว ปานใดงวดนี้ 9 กับ 6 นี่
โอ้ มัน
ตัวใดมาแฮงกว่ากันระหว่าง 6 กับ 9
หนูย่านมาซ้ำกันอยู่ บางคนเขาเบิ่ง เขาเฮ็ดก็ว่ามันเป็นเลขดับ 6 นะ แต่หนูว่าดับชนเด่น เอาเด่นดีกว่า อย่าจะไปคิดเพ้อๆ สูตรดับกับดับบ่อยู่
ครับ
ดับบ่อยู่ แต่เลขแต้มเห็นบ่ เลขแต้มข่อย หายหลุด จดปด
แต้มหลุดเนาะ
แต้มหลุด เลขแต้มข่อยหลุด
แต่ว่าก็หลายอาจารย์อยู่ดอกที่บ่เข้างวดนี้ มันมาสูง เลขมาสูง
แต่วันพระเนาะ มันออกวันพระติดต่อกันเด้
แม่น เขาเจ้าเล่นเลขสายกลาง เล่น 5 เล่น 4 เล่น 6 มันก็เลยพลาดไป หลายเจ้าอยู่ หลายสำนักอยู่
เลขข่อยมันถืกจังหวะซื่อๆ ดัน ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว
ครับ
4 กับ 1 กับ 5 หั่น ครับ ไปออกเลขท้ายสามตัวเฉย
ตรงเลยแม่นบ่หึ
1154 หนูก็จังว่าวนเอาอยู่ในหั่นไง
โอ้
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งหั่น
ครับ
เลขครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายสามตัวครั้งที่สามบ่ เลขท้ายนะ บ่แม่นเลขหน้า เลขท้าย เออ ครับ ครั้งที่หนึ่ง บ่รู้ จำบ่ได้ เออ ประมาณนั้นแหละ
สูตรนี้คือสูตรปากีสถานคือเก่า
เออ เจ้าเก่า
บ่ได้ถิ่ม
ให้แล้วเพิ่นบ่ถิ่ม เป็นสูตรตั้งแต่ปีไหนชาติไหนแล้ว <laughs> จักสิว่าจังใด อันเดิมอ่ะ เข้าใจว่า
เลขวิ่งเงินล้าน จนเจ้ามือสั่งหยุดบ่นี่ เจ้ามือบ่รับ เจ้ามือบ่รับเลยแม่นบ่
ตอนนั้นถูกกับเขาห้างวดติดต่อกันเขาบ่ฮับ
ครับ
ก่อนที่เขาบ่ฮับ เขามาขอเลขเฮาก่อน
ครับ
สิวิ่งตัวใดล่ะว่าซั่น บ่ให้เฮาให้ไปปั๊บ มันออก 97 แม่นบ่ตอนนั้น
ครับ
ออกเนี่ยล่ะ เหมือนงวดนี้แหละ และออก 9119 ล่างอะนะตอนนั้นน่ะ
ครับ
เฮาก็ไปถูกอยู่เมืองไทยนี่ตอนนั้น หนูไปเมืองไทยพอดี ช่างมันดอก เขาบ่ฮับ นั่นเหลืออยู่เจ้าเดียวเนี่ย ถ้าเจ้านี่บ่ฮับแล้วก็บ่ได้วิ่งละ นอกจากจะไปวิ่งอยู่เมืองไทย
ส่งเงินมาตัวสิวิ่งให้
อีหลีวะ
อีหลี ไปวิ่งให้
อ๋อ เงินคือถูกแท้
เมื่อถูกก็มีกำไรเยอะดอก คันมั่นใจ ส่งเงินมาเลย
มันอยู่แล้ว
โอนมาเลย
มันอยู่แล้ว
มั่นใจโอนมาเลยเด้อ เดี๋ยวจะวิ่งให้ ครับ เอาวันนี้ย้ำครับผม ท้ายคลิป
วิ่ง 9 กับ 6 ค่ะ
9 กับ
9 กับ 6 วิ่ง
จับคู่ให้
96 69
96 69 มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจวิ่งกับไหวสุดๆ แล้ว มั่นใจอยู่ คือบอกง่ายๆ คือแบบเฮาเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง มักซื้อลอตเตอรี่ มักจังซี่อยู่แล้วไง ก็เลยเฮ็ดเองอะ อย่ามาถามว่ามั่นใจบ่ มั่นใจสุดๆ เลยแหละ เลขคนอื่นบ่สนน่ะ
ครับ
เอาเลขตัวเองเนี่ยมั่นใจที่สุด เพราะตัวเองเฮ็ดเอง มันบ่แม่นเลขโน่นนี่นั่นเด้ บ่แม่นเลขฝันเลขหยัง เลขเฮ็ดคำนวณเอง
ครับ
นึกว่าสิบ่มาเอานะเนาะ
เอาแล้วเนาะ มันก็มีส่วนผู้อยากวิ่ง เพิ่นก็อยากวิ่งอยู่ เพิ่นก็ทวงมาอยู่ดี ถามมาอยู่ คอมเมนต์มา เลขวิ่งเซียนญี่ปุ่นแน่จ้า ว่าซั่น เมื่อวานนี้ ก็เลยมาตามให้เพิ่น
แต่นี่ลูกค้าหนูอยู่นี่หั่น รู้สึกเขาจะเอาไปให้ญาติพี่น้องเขาอยู่เมืองไทยนั่นแหละ ว่า
ครับ
โทรมาแต่หัวปีแทนว่า โอ้ตัวซั่น ถือกับเจ้าเนาะว่าซั่น
ครับ
เลขเกิดตัวใด
เลขวิ่งเงินล้าน เจ้ามือ
เจ้ามือถอยเลยค่ะ
ถูกจนเจ้ามือย่านนะครับ เน้นไปที่ย้ำ
9 รอง 6 แต่ที่แน่ๆ ข่อยวิ่งทั้ง 9 ทั้ง 6
ทั้ง 9 ทั้ง 6 เลยเนาะ
9 รอง 6
จับคู่
แต่ที่แน่ๆ ก็ 96 69
96 69
วิ่งมันบ่ขาดทุนดีอ้าย
ครับ
ได้เลยนะ หนูมักนี่คือสิบ่คือแล้วข่อยว่า
โอ้ 9 แฮงมันบ่ครับงวดนี้
แฮงค่ะ รู้สึกมันจะชนทุกสูตรเลยนะอ้าย ของข่อยนะ
คือสิมาเร่งแต่ 9
บ่ลองเบิ่งซะแล้ว มาได้ยังไงเนี่ย
ก็ว่าก็มีหลายอาจารย์อยู่ที่ให้ 9 แล้ว
เพราะว่ามันชนหลายสูตรแหม เก้าแหม
ครับ
เลขชนนี่ถ้าเว้าถึงว่ามันเป็นเลขหกก็ลองกลับหัวล่ะแหม แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าเลขจับคู่นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ด แต่ว่าข่อยว่าข่อยสิรูดเก้า
ครับ
ความคิดนะ
ครับ
ว่าสิรูดหลักเก้าบ่ แต่ว่าฮอดมื้อก่อน
ครับ
ฮอดมื้อก่อน
เอา คลิปนี้ได้แต่เลขวิ่งเนาะ เอาแต่เลขวิ่งไปก่อนเนาะ
จ้า เลขวิ่ง วิ่งเก้ากับหก วิ่งโลดค่ะ
ครับผม เอา ขอบคุณอาจารย์เซียนญี่ปุ่นหลายๆ แล้วครับ บ่รบกวนแล้วครับผม ทำงานซะ
จ้า จะไปสวน จะไปปูพยาง
ครับผม
กำลังเข้าบ้าน เพิ่งไปเอาหมูมา
ครับ รอจับคู่เมื่อใดครับ เลขจับคู่
เลขจับคู่พู้นแล้ว ใกล้ๆ เลขออกพู้นแล้ว
ครับ ครับ เอา ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ